สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Channel worapat promkasikorn นะครับ วันนี้นะครับผมจะมา review DX Foodroid ศูนย์หก นะครับ ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับของตัว Foodroid Series นะครับ ก็คือเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะ ก็คือจะไม่มีต่อจากนี้แล้วนะครับ โอเคนะครับ มาดูกันที่ตัว Foodroid กันดีกว่านะครับ อันนี้นะครับคือเป็นลักษณะของกล่องนักเก็ตนั่นเองนะครับ คือด้านในจะมีลูกนักเก็ตอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งลูกนักเก็ตมันสามารถมีลูกเล่นด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าง่อยๆนะครับ โอเคนะ เรามาดูด้านหน้าครับ นี่ก็เป็นสัญลักษณ์เวลากายร่างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคนะ นี่ก็เป็นล้อเวลาแบบไปใช้วิ่งนะครับ นี่ก็เป็นที่เปิดนะครับ เดี๋ยวไว้ให้ดู
พี่โอดูอะไรลูก
เปล่าถ่ายคลิปอยู่
เออน้อง
นะครับ ก็โอเคนะ สำหรับรูปลักษณ์ภายนอกก็มีอยู่เพียงเท่านี้นะครับ นี่ครับด้านหน้า อ่า แล้วก็จะแถมสวิตช์เบอร์สามสิบเจ็ดมาให้นะครับ ก็คือไจโรสวิตช์นั่นเองนะครับ นะ ก็แบบก็นะครับ สามารถหมุนได้เหมือนตัวไจโรเลยนะครับผม โอเค เราก็มาเปิดดูด้านในกัน ที่การเปิดก็เนี่ยครับ เหมือนกับของจริงเลยนะฮะ <laughs> นี่ครับ นี่ฮะ ออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เป็นลูกนักเก็ตเรียงนะครับผม โอเค เรามากายร่างกัน วิธีกายร่างนะครับ ก็คือเสียบลงไปอย่างนี้เลยครับ เสียบปึ๊บนะครับ แล้วลูกนักเก็ตก็จะเด้งออกมานะครับ แบบนี้นะฮะ แล้วก็
โอ้ช้อนต้องตีเข้าเลยลูก
ได้ได้ได้นะครับ แล้วก็นี่เอานี้ออกมานะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็นี่ แล้วก็ถามว่านักเก็ตเนี่ย มีอะไรอีกไหมนะครับ มีครับ
น้องมีคอหมูย่างกับ
แล้วก็เอามาต่อได้นะครับ
ทอดมันกุ้ง
ก็ผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ไปดูก่อน มันต่อยังไง
ทอดมันกุ้งมันมีน้ำจิ้มมาให้ด้วยพี่วิว
นะครับ
ทอดมันกุ้งมีน้ำจิ้ม
ก็
หวานหวานเลย
จะ โอเคโอเค เข้าใจแล้ว ก็คือเอาไอตัวลูกที่มีลูกตาสีชมพูนะครับ เห็นไหมครับ สีชมพูนะ เอาไว้ด้านหน้าสุดครับ แล้วก็พอสีชมพูอ่ะ เอาไว้ด้านหน้าใช่ไหม แล้วก็เอาสีเหลืองครับ สีเหลืองเอาไว้ฟืบนะครับ ก็แต่ละอันมันจะมีเนี่ย มันจะมีตรงรูๆเนี้ย แล้วมันก็จะเข้ากับด้านหลังของแต่ละอันเห็นปะ แล้วก็ประกอบนะครับ นะครับ มันก็จะ ล็อกแล้วนะครับ นิดเดียวก็ล็อกแล้ว ต่อมาก็ตามด้วยสีแดงครับเนี่ย แค่นิดเดียวมันก็เกี่ยวเข้าด้วยกันแล้ว แล้วอันสุดท้ายครับ สีเขียวนะดู โอเคครับ นี่นะครับ มันก็สามารถ นะครับ วิ่งได้นะครับ เป็นเหมือนตัวอะไรสักอย่างเลยนะครับ วิ่งฉิวด้วยนะครับ ไม่ฝืดไม่อะไรเลย โอเค ที่จะออกก็ดึงออกมาเลยครับ โอเคนะ สำหรับตัวนี้นะครับ ถ้าถามว่าทำอะไรได้ไหม ทำได้ครับ ด้านหลังของมันนะครับ ด้านหลังนะครับ สามารถเอา ตัวเบอร์เกอร์มิลเนี่ย นะครับ คุณเบอร์เกอร์มิลตัวเนี้ยนะครับ เอามา ไว้หลังได้ครับ ก็คือนี่ครับ ฟืบ เดี๋ยวนะนี่ โอ๊ย เดี๋ยว โอ๊ย เดี๋ยว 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 แล้วก็นะครับ มันต้อง ดัดให้เข้ารูปเข้าร่างนิดนึงนะครับ แล้วก็วาง แล้วกันนะครับ เวลาแป๊บหนึ่งนะฮะ สักครู่ครับ นี่ป่ะยังไง ไม่ใช่ อ่านะครับ พอเวลา อุ้ย เวลาเอา เอาตัวเบอร์เกอร์มิลมาวางแล้วนะครับ นี่ นะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อ่า ก็มันก็ไม่มีอะไรหรอกครับ แค่เอาเบอร์เกอร์มิลมาวางได้นะครับ ในหนังก็เห็นใช้อยู่นะ ที่เอากับเบอร์เกอร์มิลมาวางบนเนี้ยนะครับ โอเค นะก็สำหรับ ตัวลูกตัวนี้ก็มีอยู่เพียงเท่านี้นะครับ ก็วิธีการจะเก็บนะครับ ก็คือดึงสวิตช์ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ ใส่ตัวนักเก็ตลงไปครับ เริ่ม เดี๋ยวมาเก็บกัน ตัวนักเก็ตที่มีลูกตาสีชมพูกลมๆนะครับ ให้ใส่ ใส่ช่องนี้ครับนะปิด ปิดด้วย ใส่ช่องแรกครับ ใส่แล้วก็กดด้วยนะครับ ปึ๊บ กดให้มันดังกึกนะฮะ แล้วมันจะล็อกนะครับ เรามาตามด้วยสีแดงครับ ใส่ข้างๆสีชมพู สี เขียวใส่ตรงนี้ และสุดท้ายผมสีเหลืองก็ใส่ตรงนี้ นะครับ โอเคครับ แล้วก็ ปิดเลยครับ ปึ๊บ แล้วก็ปิดอันนี้ล็อกด้วยนะครับ ปึ๊บปิด ขอเวลาปิดแป๊บนึงนะครับ อาจจะยากนิดหน่อยนะครับ โอเคนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการ Review Dx Foodroid ศูนย์หก นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ